สวัสดีครับ ตกปลากับ TKP นะครับ สวัสดีปีใหม่เพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ ขอให้ เพื่อนนักตกปลาทุกท่านนะครับ จงมีความสุขนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ ในปี 2565 นะครับ ร้าน TKP ขอ อวยพรให้ทุกท่านโชคดีมากๆนะครับ ขอให้ทุกราศีทุกวันเกิดทุกเดือนเพื่อนๆนักตกปลานะครับ ที่เกิดใน ประเทศไทยและทั่วโลกนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆ ผ่านพ้นวิกฤตนะครับโควิดไปด้วยกันนะครับ แล้วก็ผ่านไปให้ได้นะครับ EP ที่ 96 นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอการใส่ลูกปืนนะครับ roller นะครับ เจ้ารอก Nasci นะครับ Nasci ปี 2021 นะครับในแบบของเราวันนี้ก็จะเป็นเจ้า Nasci C 2000 SHG นะครับเนี่ยผม ใส่ลูกปืนไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็จะเป็นลูกปืนที่ลาย roller นะครับ แทนบูชโลหะนะครับ ถ้าเพื่อนนักตกปลาบางทีเนี่ยไม่สะดวกส่งรอกมาให้ร้านทำหรือว่าเพื่อนนักตกปลาที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ หรือสั่งรอกจากที่ร้านเลยก็เพิ่มลูกปืนได้เลยนะครับ ส่วนลูกค้าที่ซื้อรอกจากที่อื่นนะครับ ก็สามารถสั่งลูกปืนจากร้านเราได้นะครับ วิธีเพิ่มง่ายมากนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ขอให้ เครื่องมือของท่านนะครับ มีมาตรฐานสักนิดนึงนะครับ แล้วก็ มันจะเป็นอะไรที่ perfect ขึ้นมาอีกหนึ่งจุดนะครับ นอกจากที่ roller แล้วนะครับ ก็จะมีที่ knob นะครับ แต่อย่างที่บอกก็คือว่าที่ knob เนี่ยถ้าใส่ knob แต่งแล้วเนี่ยเขาก็จะมีลูกปืนแถมมาให้ อันนี้ผมก็จะตัดออกไปนะครับ แล้วก็ส่วนที่จะใส่ให้สวยงามอีกอย่างหนึ่งก็คือเสา balance หรือเสากันล้มนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับเราก็มีเหมือนกันนะครับถ้าตัวเนี้ยถ้าจะให้สวยเลยก็น่าจะเป็นสีดำนะครับ เสาดำนะครับ หรือไม่ก็เสา เงิน แต่ผมว่าถ้าเกิดใส่เสาดำเนี่ยมันจะสวยกว่านะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแล้วนะครับรอกตัวนี้ก็ให้มาครบๆแล้วก็มีเพิ่มลูกปืนแค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะครับเพิ่มยังไงติดตามชมนะครับผมแล้วก็ สินค้าร้านเรานะครับ Vintage Golf Cover นะครับยังมีให้บริการแล้วก็ Metal Cleaner นะครับส่วนสินค้าใหม่ อยู่ในขั้นตอนการทดลองก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ล้างรอกนะครับ ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า มันปลอดภัยสำหรับเพื่อนนักตกปลานะครับ ที่ อาจจะประกอบอาชีพรับล้างรอกโดยเป็นอาชีพ หรือว่าจะ service เองอะไรเองนะครับ ตัวนี้นะครับผมว่า เป็นทางเลือกที่น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนนักตกปลานะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ชมคลิปกันนะครับ แล้วก็ ที่บอกไปแล้วคือว่ากล่าวอวยพรปีใหม่นะครับ เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวผมสวัสดีตรงนี้เลย แล้วก็หลังจากนี้ก็ไปชมคลิปกันนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ครับผม รอกนายแบบของเรานะครับ จะเป็นเจ้า Nasci นะครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนลูกปืนที่ line roller นะครับ จะนำเสนอเฉพาะ ลูกปืนที่ line roller นะครับ ก็จะเป็น รหัส C 2000 นะครับ SHG นะครับ C 2000 SHG ก็คือ Compact Body เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้ารอกตัวนี้นะครับ เบอร์ 2000 แต่ body เท่ากับเบอร์ 1000 นะครับ ส่วน spool ตื้นนะครับก็คือ shallow นะครับ แล้วก็คำย่อสุดท้ายก็คือ HG เนี่ยก็คือย่อมาจาก High Gear นะครับ เรามาดูกันนะครับC 2000 S นะครับ ก็คือ spool ตื้น HG ก็คือรอบ 6 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ส่วนของกำลังเบรกนะครับ ก็คือ 3 กิโลนะครับ รอกระดับเบอร์ 1,000 2,000 เนี่ยกำลังเบรก 3 กิโลเนี่ยเล่นปลา กระพงไซส์ 2-3 โลเนี่ยสบายๆครับ เหลือๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักรอกนะครับ น้ำหนักรอกเนี่ยจะอยู่ 210 กรัมนะครับ ลูกปืนที่ให้มาเนี่ยก็คือ5บวก1ลูกปืนนะครับ อันนี้ก็คือว่า หมุนแขนหมุน 1 รอบนะครับ เก็บสายได้ 79 เซนติเมตรนะครับผม ส่วนความจุสาย 0.16 นะครับ 0.16 เนี่ย ถ้าเทียบกับเป็น N นะครับ ก็จะอยู่ประมาณ 6 ปอนด์นะครับ 4 ปอนด์ถึง 6 ปอนด์นะครับ ถ้าเปรียบเป็นสาย PE นะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อตรงๆเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณ PE 1 PE 1.2 นะครับ หน้าตัดที่แท้นะครับ ไม่ใช่สาย PE แบบ ซื้อมาราคาถูกหน้าตัดใหญ่เบ้อเร่อเขาเรียกหน้าตัดหลอก อันนั้นไม่ใช่นะครับเรามาดูวิธีนะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ ผมจะนำเสนอเฉพาะ ช่วง roller นะครับ เพราะว่าภายในเนี่ยไม่ต้องเพิ่มแล้วนะครับเรามาดูที่ น็อตนะครับ เราก็ ใช้นะครับไขควงนะครับณที่นี้ผมใช้ไขควงแบนนะครับ เพราะว่าเจ้าน็อต ที่ไขเนี่ยจะไขได้ทั้งเหลี่ยมทั้งแบน แต่ว่า ผมจะใช้ไขควงแบนเนี่ยกันฉลับได้ดีกว่านะครับเนี่ยหาไขควงที่พอดีนะครับ มียี่ห้อหน่อยหนึ่งนะครับเนี่ยขายออกมาแล้วนะครับ ให้มันพอดีนะครับ ไขออกมานะครับ น็อตจะเป็นน็อตเกลียวละเอียดนะครับ นะครับ หลังจากนั้นก็ เปิดออกมานะครับ ก็จะเจอ แผ่นรองนะครับ1แผ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆนักตกปลาโกจะใส่ผิดก็เรียงไว้นะครับ แล้วก็จะมีตัว roller ยกมาทั้งยวงเลยก็ได้ครับ ถ้ามันติดกันนะครับ จริงๆแล้วก็เขาก็จะมี บูชสีขาวเห็นไหมครับรองอยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัว บูชสีเทานะครับ บูชสีเทารองลูกปืนอีกตัวหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวบูชโลหะที่ให้มาเนี่ยจะเป็นความยาวเท่านี้นะครับ แต่ว่า เราไม่ต้องหานะครับ ลูกปืนที่มีความยาวขนาดนี้นะครับ ผมจะใช้ลูกปืน ตัวนี้นะครับ เป็นลูกปืนไซส์เดียวกันกับ knob นะครับแล้วก็จะมีซีลกันน้ำในที่นี้เนี่ยผมใช้ลูกปืนกันน้ำเค็มนะครับ ผมก็จะใช้ จาระบีนะครับ อันนี้คือเทคนิคของที่ร้านนะครับ จะใช้จาระบีเนี่ยป้ายไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะใส่ลูกปืนไป นะครับ อันนี้จะเป็นฝาซีลกันน้ำเค็มไปในตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะใส่จาระบี นะครับ ใส่เยอะได้นะครับ ใส่เยอะได้จาระบีที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นจาระบี service นะครับ คือไม่มีกลิ่นของจาระบีนะครับ แล้วก็ จะไม่ติดสายนะครับหลังจากนั้นเราก็เอาเนี่ยครับ roller ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ ปิดด้วย แผ่นโลหะนะครับ สีเงินนะครับ แล้วก็ใช้ line roller คล้องกับตัว bell arm นะครับคล้องกับ นะครับ หลังจากนั้นก็ขันนะครับ อันนี้จะใส่ง่ายนะครับ รุ่นนี้จะใส่ง่ายมากนะครับ ถ้าเป็นบางรุ่นเนี่ยจะต้องใช้อาจจะต้องใช้เครื่องมือพิเศษ อย่างเช่นว่าตัวดันลูกปืนนะครับ หรือว่าใช้ค้อนช่วยนิดนึงนะครับ แต่ว่า เป็น Nasci เนี่ยเจ้าปี 21 เนี่ยง่ายมากนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้ไขควงพอดีนะครับ ไขควงก็จะไม่ฉลับนะครับ แล้วก็จะไม่ทำให้ bell arm ขอบๆเนี่ยเสียหายนะครับ พยายามหาไขควงที่พอดีนะครับ แล้วก็ ถ้าไม่นั่นเราก็ใช้ไขควงแฉกย้ำอีกหน่อยหนึ่งให้มันแน่นขึ้นนะครับ roller เนี่ย ถ้าเป็น roller ซีลเหล็กนะครับ เราก็ อัดจาระบีตอนแรกเหมือนกัน แล้วก็หยอดน้ำมันไปสักหยดหนึ่งแล้วก็ป้ายจาระบีกดทับนะครับ คือการใช้จาระบีเนี่ย จะช่วยให้นะครับ ไอเค็มเนี่ย มาสัมผัสกับลูกปืนเนี่ยน้อยนะครับ เพราะนั้นทำให้ลูกปืนตัวเนี้ย จะอยู่ได้นานนะครับ แล้วก็ทนนะครับ ต่อให้เป็นลูกปืนสแตนเลสนะครับ เกรดสแตนเลสก็จริงนะครับ แต่ว่าความทนทานเนี่ยถ้าเล่นน้ำเค็มเนี่ย ต่อให้เป็นสแตนเลสก็มีปัญหาเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับ ลูกปืนนะครับ เราก็ต้องใช้จาระบีช่วยนะครับ หลังจากนั้นลองใช้แหนบดูแล้วลองหมุนดูนะครับ ว่าติดไหมอย่างเงี้ย ถ้าอย่างเงี้ยไม่ติดนะครับ คือหมุนตามปกติไม่ใช่ว่าหมุนไม่ไปนะครับ อันนี้หมุนตามปกติก็เป็นอันเสร็จนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นพร้อมใช้ส่วนลูกปืนอีกหนึ่งตลับก็จะไปเพิ่มที่ knob นะครับ แต่ในที่นี้เนี่ย knob เนี่ยบางท่านเนี่ยเพื่อนนักตกปลาเนี่ยใช้ knob แต่งนะครับ ก็เขาจะมีลูกปืนแถมมาให้อยู่แล้วนะครับ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันนะครับ ส่วน บูชเดิมเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้นะครับ ในกรณีที่ว่า บางทีเนี่ยลูกปืนเราอาจจะเสียหายนะครับ เสียหายจากการตกปลานะครับ หรืออาจจะใช้ลูกปืน ที่คุณภาพอาจจะไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้ดีมากนะครับ เราก็ พอเรามีความรู้สึกว่าหมุน ตัวโรเตอร์เนี่ยลูกปืนเสียงดังมาก แล้วก็เปลี่ยนหาบูชกลับ แล้วก็ ใช้ไปก่อนเพื่อรอเวลาสั่งซื้อลูกปืนนะครับ ส่วนเพื่อนนักตกปลา ที่สนใจสั่งซื้อลูกปืนนะครับ ไปเปลี่ยนเองตามคลิปนะครับ ก็ติดต่อร้านผมได้เลยนะครับ TKP ฟิชชิ่ง ดอนเมืองนะครับ 0619498239 นะครับ ลูกปืนที่ร้านจะมี 2 เกรดนะครับ จะมีเกรดไทยส่งออกนะครับ แล้วก็จะมีเกรดสแตนเลสที่ใส่ให้ตัวนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ 90 ถึง 150 บาทนะครับ รับรองครับคุณภาพดีแน่นอนก่อนจัดส่งนะครับ ที่ร้านนะครับ จะ test ก่อนทุกครั้งนะครับ ไม่ว่าจะสั่งลูกปืนเกรดไหนก็แล้วแต่นะครับ ก่อนจะส่งเนี่ยผมจะ test ดูก่อนนะครับ ถ้าตัวไหนผมรู้สึกว่ามันไม่ผ่าน ผมก็จะไม่ส่งไปนะครับ เพราะนั้นเพื่อนนักตกปลาไว้ใจได้นะครับ โอเคครับผม